สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายเบ็ดฟิก45เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องได้มาเล่นเกมอันแมนยิงคนปลานะครับผมนะก็ทุน 10,000 นะครับเนาะขอจัด spin ที่ bet 100เลยละกันนะครับผมนะ 5,000 ลุยครับผมมาอันแมนยิงคนปลานะครับผมนะ <laughs> หรือว่าเรียกอีกชื่อนึงนะครับผมนะแม่ยิงถ้ำเกียร์นะครับ <laughs> มาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วนะครับจังหวะนี้เนาะครับเนาะเอามา มือนี้ปันเบิดมือยังครับครับผมมือนี้อีเดียครับผมของแท้ของแท้ครับผม ว้าวจนเสียงบ่มีผู้แล้วนะครับผมนะ <laughs> เอามานะครับรวดนะครับ ก็ช่วงสิ้นเดือนนะครับผมนะเบาได้ก็เบาก่อนนะครับผม ช่วงเกลือนะครับผมนะช่วงไหนก็เกลือ <laughs> ไอ้เกี่ยวกับผมสวยพี่สวย ช่วงไหนก็เกียร์เหมือนเดิมเนาะสิว่าเนาะครับเนาะ ไอ้เกี่ยวกับผม สวยพี่สวยอุ้ยสีฟ้าบ่มาครับผมก็แถวเรียกมาสีฟ้าสวยงามนะครับ รางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะเอาได้อยู่นะครับ 2,800 นะครับ อันดับแรกลุ้นทุนเราคืนก่อนละกันนะครับผมใน 5,000 นะครับ เอาแล้วไง ไปหนึ่งทีนะครับ โอ้ย รางวัล ไอ้เกี่ยวกับผมสวยพี่สวย มีต่อปะ โอ้ยว่าได้ทุนคืนจอยแล้วครับเจ๊งโคลัวครับผมเจ๊งโคลัวนะครับ <laughs> อ่ะจัดกันต่อเลยครับผมอีก 5,000 ลุยครับผม มา งัดทางงัดกันไปนะครับกับ อันไม่ยิ่งคนปลานะครับผมนะอีกชื่อหนึ่งก็สาวถ้ำเกียร์ <laughs> ไปเกียร์ครับผม สวยพี่สวย <coughs> มือนี้เล่นเบิดมือครับผมเอ๋เกียร์ครับผมมือนี้คลิปลงหลายแท้ๆนะครับผมนะ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเมื่อเช้านี่ก็มาแล้วนะครับอันนี้ก็มาอีกนะครับเอาละไงจังหวะนี้ free game ใน free game เลยไม่จังหวะนี้ว่ายังไง เบ่งขี่บอส <laughs> โอ้ยพี่น้องเลย เอาบ่ได้อีกนะครับผมนะ เอ๋เก่งครับผมสวยพี่สวยมีต่อปะอุ้ยเขียนหนึ่งหนาสิมาเนาะสปอนเซอร์นี่มีเตียกนะครับผมนะ เอาแล้วไงแววเกลืออีกแล้วนะครับจังหวะนี้ก็เอ๋เก่งครับผมสวยพี่สวยต่อปะเอ๋เก่งครับผม สะสมตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผมนะคูณ12รออยู่แล้วนะครับอะไรมาก็เต็มเคียงนะครับเอาแล้วไงจังหวะนี้ free game ใน free game เลยไหมจังหวะนี้เบรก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 ครับ เก่งครับผม free game ใน free game นะครับเอาละนะครับผมนะบาทที่นี่เอาละนะครับ คูณ12รอโอ้ มัน free spin อีหลีตัวนี่แม่พี่น้องเลย ก็บอกแล้วนะครับช่วงสิ้นเดือนมันเกลือ เอาแล้วไงจังหวะนี้ free game ใน free game อีกเลยไม่เอ่ยจังหวะนี้เบรกเบรกเบรกก็สวยงามพี่น้องเอ้ย30 spin ครับผมเอาละนะครับผมนะ30 spin ครับผม บวกอีก10 spin นะครับเป็น30 spin แล้วนะครับผมนะไม่แตกให้มันรู้ไปนะครับเอาแล้วไงจังหวะนี้ free game ใน free game นึกว่าสิเขาอีกนะครับเอาแล้วไงจังหวะนี้หัวใจเต้นตุ๊บๆนะครับผมนะต้องหลุด ต้องหลุดอุ๊บบ่มาจ่อยครับผมสวย แต่ตัวคูณเราหลายเท่ๆนะครับผมนะ แต่ประเด็นนี่มันคือ free spin จริงๆนะครับผมนะไม่ได้อะไรเลยนะครับเอ๋เกียร์ครับผมสวยพี่สวย อะไรมาก็จะเต็มเคียงนะครับผมบาทที่นี่เอาละนะครับผมนะ เอาละ <laughs> จะกระเอียง โอ้ยเอาละครับผมบาทที่เหนียวได้มาตั้ง30 spin นะครับผมนะ แต่ว่ามันไม่ combo เลยนะครับมันเป็น free spin จริงๆนะครับพี่น้อง free spin อีหลีนะครับผมนะคือไม่ได้อะไรเลยนะครับเอ๋เกียร์ครับผม แท็กซี่นะเมียเอ๋เกียร์ครับผมมีต่อปะ เอ๋เกียร์ครับผมมีต่อปะ เอ๋เกียร์ครับผมมีต่อปะ ได้อยู่นะครับจังซี่นะแม่นะครับเอารางวัลระดับเมกาไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะ คูณ26รออยู่แล้วเอ๋เกียร์ครับผม อะไรมาก็เต็มเอ๋เกียร์อีกครับผม ไม่ว่าอะไรมาก็จะเต็มเคียงนะครับผมนะรางวัลก้อนโตระดับเมกา อีกแล้วนะครับเนาะ เหลือคูณ30แล้วครับบาทที่เหนียวสกิดเป็นโดนนะครับผมนะผมบอกเลยนะครับ จังหวะนี้สกิดเป็นโดนนะครับผมนะ แต่ประเด็นนี่มัน free spin อีหลีครับพี่น้องคือมันไม่ combo อะไรเลยนะ <laughs> ขอใส่คูณ32นี่คูณแบบบังใหญ่ๆจักบังนี่นะอุ้ยเว้าอีกครับผม ขอใส่คูณเอ๋เกี่ยวกับผมคูณ34รออยู่แล้วนะครับขอบังใหญ่ๆนะครับผมขอบังใหญ่ๆขอบังใหญ่ๆก็เอ๋เกี่ยวกับผมต่อบอ คูณ36อุ้ยพี่น้องเอ้ย30 spin ได้มา 14,000นะครับผมนะ เอาก็เบิ้งเอาก็แล้วกันนะครับว่ามันเกียร์ขนาดไหนนะครับผมนะ โอเคครับผมทุน 10,000นะครับก็ จบที่ 18,000ก็เอาละนะครับผมนะขนาดเข่า30 spin ยังบ่แตกนะครับคิดเบิ้งเอาละกันนะ <laughs> ว่ามันเขาสมควรที่เหรียญต่อบอลนะครับผมนะ โอเคครับผมก็บ่ฝืนไปต่อแล้วกันนะครับก็ขนาดนี้มันยังบ่แตกนะครับผมนะก็เปิดนี้อาลาดเลยละกันเนาะป้ายเหรียญโลมากันดีกว่าเนาะป้ายแยกย้ายครับผม